วันนี้เราจะมาสปอยวันพันแมนในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าซึ่งตอนก่อนหน้านี้เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง แต่ที่เราบอกว่าเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพราะมีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยทำให้เราคิดว่าตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หวังว่าจะไม่งงกันนะ เริ่มเรื่องมาที่ปีศาจน้ำธรรมชาติกำลังยิงน้ำแรงดันสูงใส่อะตอมิกซามูไรและอีไอแต่พวกเขาก็สามารถใช้วิชาดาบป้องกันไว้ได้อะตอมิกได้พูดขึ้นว่าฉันคิดว่าไอ้มนุษย์ประหลาดนี่น่าจะมีจุดอ่อนเหมือนมนุษย์ประหลาดตัวอื่นๆแต่ว่าลูกตาของมันก็ถูกสร้างจากของเหลวเหมือนกันอะตอมิกได้ถามอีไอว่ายังไหวไหมอีไอก็ตอบว่ายังไหวแต่อีไอได้คิดในใจว่าปีศาจน้ำตัวนี้มันอาจจะดูดซับน้ำจากใต้ดินเพราะปืนเจ็ตน้ำของมันที่ยิงออกมามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอีไอได้คิดต่อไปอีกว่าถ้าไอ้สิ่งนี้มันดูดซับน้ำในมหาสมุทรมันจะเกิดอะไรขึ้นอีไอนี่ถึงกับเห็นภาพเลยว่าโลกทั้งใบจะถูกมนุษย์ประหลาดตัวนี้กลืนกินปีศาจน้ำธรรมชาติมันได้ระดมยิงเจ็ตน้ำใส่อีไออีกครั้งอีไอป้องกันไว้ได้ด้วยวิชาดาบของเขาถึงจะป้องกันไว้ได้แต่ดาบของเขาก็ถูกทำลายจนหมดปีศาจน้ำได้ยิงเจ็ตน้ำใส่อีไออีกครั้งคราวนี้เขาไม่มีอะไรที่ใช้ป้องกันได้เลยแม้แต่อะตอมิกก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ทว่าได้มีคนกระโดดเอาตัวมาบังอีไอเอาไว้เขาก็คือดาร์คชายความแรงของเจ็ตน้ำทำให้ดาร์คชายและอีไอถลายไปไกลแต่ดาร์คชายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเขากลับรู้สึกสดชื่นเหมือนได้อาบน้ำหลังออกกำลังกายรวมถึงความเงางามของกล้ามเนื้อยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยดาร์คชายในตอนนี้มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมเข้ามาเลยไอ้มนุษย์ประหลาดปีศาจน้ำก็จัดให้ตามคำขอมันยิงเจ็ตน้ำใส่ดาร์คชายแบบรัวๆแต่ดาร์คชายก็ไม่เป็นอะไรเลยเขาแหกตูดรับน้ำอย่างสบายใจจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปใกล้ปีศาจน้ำเรื่อยๆพอไปถึงตัวมันดาร์คชายก็ต่อยมันไปหนึ่งหมัดบอกได้เลยว่าน้ำแตกกระจายดาร์คชายยังได้ขอบคุณปีศาจน้ำเพราะมันช่วยล้างกล้ามตูดให้เขาจนสะอาดตัดมาที่ฝั่งของจีนอสและแบงที่กำลังนำตัว tatsumaki และแทงท็อปหลบหนีแต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะ blackSperm ได้มาขวางทางพวกเขาเอาไว้ blackSperm ไม่รอช้ามันได้แยกร่างออกมาหลายสิบตัวและเข้าโจมตีพวกเขาอย่างไม่ปราณีทางด้านของแบงสามารถปัดป้องไว้ได้ด้วยหมัดสายน้ำทลายหินส่วนจีนอสโดนอัดกระเด็นและกำลังจะกระแทกกับก้อนหิน blackSperm ได้เข้าโจมตีแบงจากทุกทิศทางพร้อมกันแต่แบงก็ยังสกัดไว้ได้อยู่ส่วนก้อนหินที่จีนอสและ tatsumaki กำลังจะกระแทกจู่ๆมันก็ถูกฟันจนกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทำให้จีนอสไม่ได้รับความเสียหายมากนักส่วนคนที่ฟันก็คืออะตอมิกซามูไร อะตอมิกได้พูดกับแบ็กสเปิร์มไปว่า นี่แกแยกร่างกระจัดกระจายไปทั่วอีกแล้วนะ เหมือนเศษขยะเลยว่าไม้ไอ้ตัวลองดาบ จากนั้นอะตอมิกได้บอกให้จีนอสและแบงรีบนำตัวทัตสึมากิและแท้งท็อปออกไปจากสนามรบ ส่วนเขาจะจัดการที่เหลือเอง แบงและจีนอสก็รีบหนีในทันที แต่แบ็กสเปิร์มก็แยกร่างไล่ตามพวกเขามาติดๆ แบงจึงให้จีนอสเป็นคนแบกทัตสึมากิและแท้งท็อปส่วนแบงจะเป็นคนคอยเคลียร์ทาง ส่วนฝั่งของอะตอมิกก็กำลังโดนรุมจากฝูงแบ็กสเปิร์ม แบ็กสเปิร์มได้พูดขึ้นว่า เมื่อกี้แกบอกว่าจะจัดการฉันสินะ แกจะกลายเป็นกระสอบทรายเหมือนคราวก่อนมากกว่าละมั้ง ไอ้ซามูไรปัญญาอ่อน แบ็กสเปิร์มได้ขยายหมัดและโจมตีใส่อะตอมิก แต่ทว่าแบ็กสเปิร์มโดนตัดเป็นแผ่นๆเกลียวๆ โดยที่ตัวมันไม่ขาดออกจากกัน อะตอมิกได้พูดขึ้นว่า ถ้าฉันไม่สับแกเป็นชิ้นๆแกก็จะแยกร่างทันทีไม่ได้และฉันก็น่าจะทุบแกจนตายได้เหมือนกัน ว่าแล้วอะตอมิกได้ใช้ด้านข้างของดาบฟาดไปที่แบ็กสเปิร์ม ทำให้มันได้รับความเจ็บปวดรวดร้าว และทำให้มันโมโหเป็นอย่างมาก ส่วนแบงก็กำลังเคลียร์ทางให้จีนอสผ่านไป แต่เนื่องจากจำนวนของแบ็กสเปิร์มมีมากเกินไป แบงแทบจะต้านไม่ไหวอยู่แล้ว จีนอสเองก็คิดว่าถ้ายังโดนไล่กระทืบแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ส่วนแบล็กสเปิร์มได้พูดขึ้นว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนพวกแกจะไม่มีกำลังเสริมในตอนที่เกิดเหตุฉุกเฉินละสิ ขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้ฉันฆ่าพวกแกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทว่าทันใดนั้นแบ็กสเปิร์มก็หยุดนิ่ง เนื่องจากทัตสึมากิที่กลับมามีสติได้ใช้พลังจิตตรึงพวกมันเอาไว้ จากนั้นทัตสึมากิและแบงจะเป็นคนถ่วงเวลาและให้จีนอสรีบพาแท้งท็อปออกไป แต่แบ็กสเปิร์มได้แยกร่างออกมาและไล่ตามจีนอสไป แต่มันก็โดนดาร์คชายต่อยจนกระเด็น จากนั้นดาร์คชายได้พูดขึ้นว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าแกจะได้รับโปรตีนมากแค่ไหน หรือตัวแกจะดำมากแค่ไหนก็ตาม ที่สำคัญคือแกยังวิบวับไม่พอ แบ็กสเปิร์มที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นว่า วิบวับงั้นหรอ อย่ามาดูถูกฉันนะเว้ยไอ้วิบวับ และเหตุการณ์ของวันพันแมนในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้